จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทางโรงเรียนได้มีการสอนแบบออนไลน์ เพื่อลดการเสี่ยงติดโควิด และเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและคุณครู นี้คือเพื่อนที่กักตัวจากสถานการณ์โควิด
ครับ รอก่อนรอก่อนรอก่อน ฮัลโหล อ่านัตยานี ออกออกจากโรงพยาบาลสนามวันไหนนะ
วันที่ยี่สิบห้าค่ะ
ออกวันที่ยี่สิบห้าก็ก็จะครบวันที่สองใช่ไหมสิบ
เดินทางเอาอุปกรณ์การเรียนและเงินค่าอาหารกลางวัน กับถุงยังชีพเพื่อช่วยนักเรียน เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากผู้อำนวยการโรงเรียน
อุปกรณ์การเรียนมาส่งเด็กนักเรียนที่ติดโควิดแล้วและตอนนี้กักตัวอยู่ที่บ้านนะมีหนังสือหนังสือเรียนแบบเรียน
ครับอ่าหนังสือแบบเรียน
มีสมุดดินสอปากกาอุปกรณ์การเรียน
ตอนอ่าครับครับ
นะครับแล้วก็มี เดี๋ยวอยู่ไหน โอ้ เงินครับเงินอาหารกลางวันครับวันละสี่สิบบาทสิบสามวันห้าร้อยยี่สิบบาทครับ
ครับเรา
เออ
มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเรา
ครับ
เดี๋ยวเราจะโทรเข้าไปอ่าแล้วยัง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 
และก็มียังครับนี่โดยผอ.เดือนเพ็ญสุขสมานครับ
นี่จาก
อ่าเป็น อุปกรณ์ยันชีพครับผม
ครับความห่วงใยจากผอ.ครับเล็กๆน้อยๆครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะโทรหานะครับ
เดี๋ยวเราโทรหาก่อนนะครับ
โทรหา ครับครับโทรหากันนะครับ มาถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ
มาถึงมาครับ
อาชีพเรานะครับเป็นหน้าที่ของพวกเรานะครับโดยท่านผู้อำนวยการนะครับ
นัตยานี เดี๋ยวเดี๋ยวครูเอาไปวางไว้ให้หน้าบ้านนะ โอเค
หนูไม่ต้องออกมารับลูกวะ
หนูไม่ต้องออกมารับนะครูจะวางไว้
เดี๋ยวให้ครูไปก่อนอ่า
เออให้ครูไปก่อนไอ้ส่วนส่วนตังครูก็จะใส่ ในในในถุงหนังสือไว้นะ โอเคเนาะ
พอพอฝากอะไรมาบอก
พอพอฝากมาม่ามาให้ลังหนึ่งด้วย ครับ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 
อ่า เป็นกำลังใจให้นะลูกนะ ครับ
โอเคโอเค
ครับครับ
ครับครับ
อ่ะไปครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลงเอาของไปให้นักเรียนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับภารกิจ
ภารกิจเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับคือ แจ้ง ครับ เอฟ ซี ทุกท่านทราบนะครับว่าเคสนี้เป็นเคสที่ติดทั้งบ้านเลย
ติดทั้งบ้านครับ
ติดติดติดทั้งบ้านเลยนะครับแล้วก็
แล้วก็ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านทุกคนแล้ว
ครับปลอดภัยทุกคนตอนแรกมีบางท่านในบ้านอาการไม่ค่อยดี
ครับผม
เราก็เป็นห่วงคือค่อนข้างวิกฤตแต่ตอนนี้หายทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้
ครับ
นะครับ
กักตัวอีกสิบสี่วันครับหายแล้วครับสู้ๆ
ไม่ต้องห่วงครับกรุงเทพมหานครนะครับดูแล นักเรียนทุกคน จาก หัวใจด้วยระบบมาตรฐานการปฏิบัติงานของเรานะครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ เอฟ ซี ครับ
เอฟ ซี ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ